สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พาดีๆพาไปจมพายนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปจับปลานะครับ ปลาตัวใหญ่ๆครับ ปลาตัวยาวๆก็มีครับ <laughs> นี่คือวิธีการจับปลานะครับ เราต้องปิดน้ำนะครับ ทดลองนะทดลอง ดูว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้ยไม่ได้ครับเพื่อนๆ <laughs> ต้องเอาใหม่นะครับ เราต้องปล่อยน้ำไปทางนี้นะครับ เพื่อที่จะปิดน้ำทางนี้ครับ น้ำมันจะได้ไหลมาทางนี้ ส่วนทางนี้มันไม่มีน้ำครับ ปลามันก็จะโผล่หัวออกมาครับ นี่คือใบไม้นะครับ ใบไม้ที่เราจะเอาไปติดนะครับ เดี๋ยว นี่คือซวยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ซวยซวย ครับผมเลย <laughs> สงสัยไม่มีปลาครับ <laughs> มีแต่กุ้งครับ กุ้ง กุ้ง นี่คือกุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่มากเลยครับ กุ้งยักษ์นะครับ กุ้งยักษ์ <laughs> พี่ครับพี่ เราจะเริ่มอีกรอบนึงนะครับ น้ำมันแห้งแล้วครับ เพราะเราปล่อยน้ำไปทางหนึ่งนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับ ทุกคนดูสิครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย พอแล้วปุ๋ยแล้ว ไปได้บ้านเลย โอ้ <laughs> ไม่มีครับทุกคน เพื่อนๆทุกคนตามผมไปดูนะครับ มันต้องได้สักรอบแล้วครับ ได้มาแล้วครับนี่คือไม่ใช่ปลานะครับนี่คือเบอร์คะนะครับเบอร์คะ นี่ทำไมดูตาถูเลย เดี๋ยวผมจะเสี่ยงให้ทุกคนดูนะครับ ผมเข้าไปนะครับต้องเช็ดดูครับ ถ้าบอกมันมีงูหรือเปล่าครับ ถ้ามันมีสารอันตรายนี่แย่เลยนะครับเนี่ย ไม่มีครับ ตอนนี้เราจับปลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มาชมดูปลานะครับปลานี่ตัวใหญ่ครับจับมากับมือนะครับ ดูนิ้วผมนะครับ อันนี้ ปูนะครับ อันนี้ก็มี อันนี้ แถวบ้านผมนี่เขาเรียกว่า ทะเคโพนะครับ มีเท่านี้ครับ ชมดูดีๆนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับ ปูครับปู เสร็จแล้วครับเราจะกลับแล้วนะเพื่อนๆ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ